กรมชลประทานผลักดันโครงการเร่งด่วน เตรียมความพร้อมแก้ปัญหาภัยแล้งลุ่มน้ำชี โดยนายวิทยาแก้วมี รองอธิบดีกรมชลประทานฝ่ายวิชาการ นำคณะผู้บริหารลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่น และมหาสารคาม ติดตามการบริหารจัดการลุ่มน้ำชีที่ไหลผ่านหลายจังหวัด มีความยาวประมาณ 830 กิโลเมตร โดยหลายพื้นที่ถูกระบุเป็นพื้นที่แล้งซ้ำซาก ส่งผลให้ผลผลิตทางภาคการเกษตรเสียหาย กระทบต่อเศรษฐกิจภาคอีสาน ขณะที่พื้นที่บางแห่งอยู่ติดลำน้ำชี ประสบปัญหาอุทกภัยเป็นประจำทุกปี รวมถึงบางพื้นที่เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำ ซึ่งกรมชลประทานได้เสนอแนวทางการปรับปรุงอาคารบังคับน้ำเดิม ให้มีประสิทธิภาพจำนวน 4 แห่งคือ ฝายบูตามีจังหวัดชัยภูมิ ประตูน้ำบ้านไร่ลำชีจังหวัดชัยภูมิ ฝายกระหาดน้อยจังหวัดชัยภูมิ และฝายแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา นอกจากนั้นกรมชลประทานยังได้เสนอให้มีการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำลำน้ำชีเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มศักยภาพการบริหารจัดการน้ำในภาพรวม การจัดจราจรน้ำในช่วงฤดูน้ำหลาก โดยการศึกษาครั้งนี้ได้คัดเลือกอาคารบังคับน้ำในลำน้ำชีที่มีศักยภาพจำนวน 3 แห่ง มาดำเนินการศึกษาความเหมาะสม และประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม คือประตูน้ำบ้านโนนเข้า อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ประตูน้ำบ้านท่าสวรรค์ อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น และประตูน้ำท่าสองคอน อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้ จะช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยและขาดแคลนน้ำตลอดสองฝั่งลำน้ำชี และสามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นประมาณ 73.10 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตรในฤดูแล้งได้ประมาณ 74,000 ไร่ เป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับอุปโภคบริโภค การประมง ปศุสัตว์ และอื่นๆ ให้ราษฎรในพื้นที่